สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกันย์นะคะ คนลัคนาราศีกันย์ดาวเจ้าเรือนตัวตนของเขาคือดาวพุธค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะโคจรนะคะ อยู่ราศีกุมจนถึงวันที่สามนะคะวันที่สามมีนาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็โคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ย มีพละกำลังหรือว่าพลังชีวิตของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนด้อยลงนะคะเพราะว่าดาวพุธอยู่ในเรือนปัตตนินะคะแต่ได้มาตรฐานเป็นประเป็นนิดเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้ตัวตนของเราเนี่ย พลังชีวิตอ่อนแอลงนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรอาจจะติดขัดได้ไม่ได้ดั่งใจได้นะคะหรือเกิดความไม่แน่นอน มีอะไรที่แปรเปลี่ยนตลอด ทั้งนี้ดาวพุธดวงนี้ก็ยังเจอดาวคู่ศัตรูคือดาวราหูอีกเนี่ยนะคะก็ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็ เหมือนกับมีเจอคู่ศัตรูด้วย ทำอะไรก็เลยติดขัดมีอุปสรรคปัญหา มากหน่อยนะคะแต่ว่า ช่วง หลังวันที่สิบสี่มีนาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะโคจรเข้ามาสมทบนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะแล้วก็เข้ามาร่วมกับดาวพุธดาวราหูในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยก็มีความเหน็ดเหนื่อยมีความ วุ่นวายหน่อยนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามากระทบตัวเรานะคะ ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยนะคะเขาก็เป็น เขาเรียกว่าคู่ปัญญา ก็ยังดีหน่อย แต่ว่าดาวอาทิตย์ก็ไม่ถูกกับดาวราหูด้วยนะคะอย่างไรก็ดี ก็มองเห็นว่า ในในเรือนนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะมีการเคลื่อนไหวนะคะเพราะว่ามีดาวเคลื่อนที่เข้ามา ร่วมกลุ่มในเรือนปัตตนิเพราะฉะนั้น ให้เจ้าชะตา ระวังนะคะปัญหาจะเกิดขึ้นนะคะที่เกี่ยวพันกับหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแฟนเรานะคะอาจจะเกิดปัญหาในตรงจุดนี้แล้วก็ผลกระทบมาถึงเราได้นะคะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังในการทำอะไรต่างๆก็ต้องให้รอบคอบ ให้มีสติให้มากนะคะการใช้คำพูดคำจาเนี่ยนะคะการสื่อสารก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะคะตรงจุดนี้นะคะแล้วสิ่งที่ มองเห็นคือเจ้าชะตาเนี่ยนะคะต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะทำอะไรที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ต้อง หลีกเลี่ยงนะคะต้องหลีกเลี่ยงอะไรที่ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเราเราก็ต้องหลีกเลี่ยงดูแลสุขภาพให้มากนะคะ สิ่งที่มองเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะคะเราจะมีค่าใช้จ่ายเงินที่เยอะนะคะใช้จ่ายเงินไปกับบุตรบริวารได้ด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ บริวารคนคนงานเราคนรับใช้เรา ใช้ จ่ายเงิน เกี่ยวกับในการ ลงทุนการทำกิจการต่างๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะทำให้ ติดขัดสภาพคล่องการเงินก็อาจจะไม่ได้เต็มที่มันเหมือนรายจ่ายเยอะนะคะไอ้ตรงเนี้ย ให้เราดู อะไรที่สำคัญก็ค่อยจ่ายนะคะอะไรที่ยังสามารถชะลอได้ก็ชะลอไปและคุณจะไม่เกิดปัญหานะคะสำหรับเดือนมีนาคมของคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ สิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะดาวอังคารเนี่ยนะคะเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ สิบห้ามีนาคมนะคะสิบห้ามีนาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นช่วงที่ดาวอังคารเนี่ยนะคะย้ายเข้าสู่ราศีกุมก็ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ตกในเรือนอรินะคะตกในเรือนอรินะก็ช่วงนั้นเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ เราเนี่ยนะคะการเดินทางการทำอะไรเนี่ยนะคะบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ราบรื่น มากขึ้นนะคะเพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้มันอาจจะไม่ไม่ได้ตรงตามแผนนะคะเพราะว่าอังคารเข้าไป อยู่ในเรือนอริแล้วก็เจอดาวเสาร์อีกเป็นดาวคู่แตกหักเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับเรื่องการลงทุน ต้องระวังนะคะต้องระวัง เราจะต้องรอบคอบละ แล้วก็ต้อง คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะคะมันก็จะไม่เกิดปัญหานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังไปนะคะ การเงินเนี่ยสรุปก็คือการเงินในเดือนนี้ระวังไปก่อนเลยนะคะใช้อะไรต้องรอบคอบละ ทีนี้ เรามาดูกันว่า เกี่ยวกับเรื่อง การงานเจ้าชะตา ดาวเจ้าเรือนการงานก็เป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนตนุนะคะก็คือดาวพุธ เพราะฉะนั้นการงานติดขัดก็เหมือนที่กล่าวไปเลยนะคะก็คือพอติดขัดแล้วมันก็กระทบต่อการเงินไปด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่ก็อย่าเพิ่งทำดีกว่าเดี๋ยวติดขัดขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่าใช้จ่ายเงินเยอะแล้วนะคะในเดือนมีนาเนี่ยจะใช้จ่ายเงินเยอะอันนี้ระวังเลย ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็ เป็นจุดที่ เขาเรียกว่า ระมัดระวังประคับประคองไปดีกว่าสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ ระวัง เขาเรียกว่าคำพูดคำจา ด้วยนะคะบางที พูดจาสื่อสารแรงๆประชดประชันกันก็ไม่ได้เกิดผลดีอันนี้ต้องระวังนะคะบางคนคิดอย่างก็พูดอย่างนะคะคือปากไม่ตรงกับใจแล้วก็ทำให้ ความรักเรามีปัญหา อย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มนะคะอย่าเอาอารมณ์เรา แบบ คืออารมณ์พาไปอ่ะเนาะคือคิดยังไงก็จะพูดละ คือต้องการความสะใจอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยไม่ได้เราจะต้อง พยายามคิดถึงความสัมพันธ์นะคะประคับประคองความสัมพันธ์สื่อสารเท่าที่ จำเป็นที่ต้องการนะคะแล้วอะไรที่ไม่ควรพูด อะไรที่สำคัญจริงๆแบบ ถ้าเคลียร์แล้วอาจจะแตกหักได้นี้ก็อย่าพึ่งนะคะเอาเป็นว่า พูดคุยหรือสื่อสารกันเท่าที่จำเป็น ในแง่มุมความละเอียดอ่อนนะคะในในปัญหานะคะแต่ว่าก็ให้รักษาความสัมพันธ์ไปจะดีกว่าส่วนคนที่รอคอยคู่รอคอยแฟนเนี่ยนะคะก็ไม่ถือว่าจังหวะดีถึงแม้ถ้าใครเข้ามาเนี่ยนะคะมันก็ยังจะเป็นช่วงที่มีปัญหาได้นะคะ มันจะเป็นความสุขแป๊บๆเดี๋ยวก็มีปัญหามีแบบทดสอบเยอะนะคะช่วงนี้มันจะมีแบบทดสอบเยอะมันก็ทำให้เรา ไม่ราบรื่นไม่มีความสุขเอาเป็นว่าชะลอไปก่อนดีกว่านะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ใช้ชีวิตในเดือนมีนาหวังว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ